นักลงทุนรายย่อยรวมตัวยื่นผบ.ตร.เร่งติดตามคดี ACAP ไม่จ่ายหนี้ ผู้ถือหุ้นกู้รายย่อยของบริษัทเอเชียแคปิตอลกรุ๊ปหรือ ACAP รวมตัวยื่นหนังสือถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและกลต.ขอให้เร่งติดตามคดี ACAP ผิดนัดชำระหนี้หุ้นกู้รวมกว่า 4,000 ล้านบาทมานานกว่า 5 ปี โดยมีผู้เสียหายหลายร้อยราย ส่วนใหญ่เป็นนักลงทุนรายย่อยและผู้สูงอายุ ทนายผู้แทนได้เปิดเผยว่า ACAP และบริษัทในเครือพยายามประวิงคดี เช่นยื่นฟื้นฟูกิจการต่อศาลหลายครั้งแต่ถูกปฏิเสธเนื่องจากแผนไม่เป็นธรรมต่อผู้ลงทุน รวมถึงเสนอซื้อหนี้เพียง 40% เพื่อสวมสิทธิ์เจ้าหนี้แทน กลุ่มผู้เสียหายย้ำว่ายื่นร้องเรียนไปเกือบทุกหน่วยงานแล้วแต่ยังไม่มีความคืบหน้า จึงต้องยื่นถึงผบ.ตร.หรือผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เพื่อเร่งรัดดำเนินคดีหวังฟื้นความเชื่อมั่นนักลงทุนในตลาดทุนไทย
ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณทุกท่านนะฮะที่วันนี้กลุ่มนักลงทุนที่ลงทุนในหุ้นกู้ของ ACAP นะครับ ได้เข้ามาร้องขอความเป็นธรรมต่อผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติอีกครั้งหนึ่งเพื่อติดตามและเร่งรัดความคืบหน้า ในการที่ผู้เสียหายทั้งหมดนะครับได้ร้องขอความเป็นธรรมและก็ได้ดำเนินคดีกับทางผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับ และณวันนี้เองนักลงทุนรายย่อยเองก็ได้รับความเสียหายจริงๆวันนี้ผมเป็นตัวแทนของนักลงทุนรายย่อย ที่ได้รับความเสียหายและณวันนี้ ผมอยากให้มีการเร่งรัดและติดตาม โดยเราทั้งหมดเนี่ย ก็ได้ยื่นหนังสือ ร้องขอความเป็นธรรมและก็ให้ทางท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้ทำการตรวจสอบ และเร่งรัดติดตามความคืบหน้าให้กับนักลงทุนรายย่อยด้วยเพื่อจะทำให้เศรษฐกิจหรือนักลงทุนรายย่อยมีความเชื่อมั่นมากขึ้นในการที่จะมาลงทุนกับทางบริษัทมหาชนและผมขอฝากไปที่บริษัทผู้ที่มีอำนาจและเกี่ยวข้องนะครับฝากเรียนไปถึงกลต.ผู้ที่มีอำนาจกำกับและดูแลบริษัทในตลาด ว่าการออกหุ้นกู้ผมยังเชื่อว่ายังคงไปได้และที่สำคัญมันจะเป็นตัวกระตุ้นเศรษฐกิจและทำให้นักลงทุนรายย่อยกลับมามีความเชื่อมั่นอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ผมถึงบอกว่าเราเป็นเสียงเล็กๆที่พยายามจะเรียกร้องขอความยุติธรรมอย่างน้อย เป็นส่วนหนึ่งนะฮะที่ จะทำให้ทุกคนได้รับความเป็นธรรมจริงๆ อย่างผมจึงอยากจะขอฝากและเป็นตัวแทนของนักลงทุนรายย่อยทั้งหมด ขอให้บริษัทที่ดำเนินการไม่ถูกต้องหรือ คิดว่าจะดำเนินการไปในทางที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย ขอให้เห็นใจกับนักลงทุนรายย่อยทุกคนด้วยครับ
จากขั้นตอนนี้เราจะดำเนินยังไงต่อครับ
หลังจากนี้ผมก็คงจะต้องให้ทางผบ.ตร.ช่วยเร่งรัดและติดตามกับ หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ตอนนี้เราได้ไปร้องเรียนไปแจ้งความร้องทุกข์กับ สอบสวนกลางนะครับ แล้วก็ได้ดำเนินคดี แล้วก็คงจะต้องเร่งรัดและติดตามคดีต่อครับ
ตอนนี้มีผู้เสียหายประมาณเท่าไหร่แล้วก็มูลค่าความเสียหายเท่าไหร่นะคะ
ตอนนี้ผู้เสียหายในคดีนี้ก็ตอนนี้ก็100
ในคดีนี้ค่ะ
กว่าคนฮะแล้วก็มูลค่าความเสียหายในเรื่องนี้ มันประมาณเกือบ 4,000 กว่าล้านนะครับ ผมว่าไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะครับณวันนี้เราคงจะต้องตื่นรู้กันได้ละเพราะหุ้นกู้เนี่ยเป็นตัวเชื่อมทำให้เศรษฐกิจมันเดินได้ แล้ววันนี้ถ้าความเชื่อมั่นของนักลงทุนเนี่ยรายย่อยไม่มีเศรษฐกิจมันก็ยากที่จะไปต่อ วันนี้ผมถึงฝาก ผู้ที่เกี่ยวข้องช่วยเหลือนักลงทุนรายย่อยด้วยครับ
ตรงนี้นักลงทุนหมายถึงว่าต่อสู้มานานแค่ไหนแล้วคะ
ตอนนี้นักลงทุนต่อสู้มาด้วยการซื้อหุ้นกู้มาเนี่ยสำหรับเนี่ยตั้งแต่ปี 63 ปลายปี 63 ครับ default มาเนี่ยนักลงทุนก็ยืนหยัดสู้จนถึงปัจจุบันตอนนี้ก็เกือบจะ 6 ปีแล้วฮะซึ่งณวันนี้นักลงทุนเองก็เหนื่อยล้ากันพอสมควรเพราะส่วนใหญ่จะค่อนข้างมีอายุค่อนข้างเยอะ แต่ก็ยังทุกคนก็เดี๋ยวผมขอตัวแทนนักลงทุนที่ จะบอกความรู้สึกนิดหน่อย ว่าวันนี้เรามาทำอะไรยังไงครับ ขอนักลงทุนสักคนเชิญนะ รู้สึกยังไงวันนี้เรามาทำอะไรยังไง
คืออย่างนี้นะคะ เราซื้อหุ้นของ ACAP มานะคะ ด้วยคือเมื่อปี 62 นะคะ แต่แล้วพอถึงเดือนพฤษภาเนี่ย เราสมควรที่จะได้ดอกเบี้ย ปรากฏว่าเรา default ค่ะ แล้วเสร็จแล้วทางเขาอ้างว่าจากโควิด ซึ่งตอนนั้นโควิดยังไม่ระบาดขนาดหนักนะคะ เขาเป็นผู้มาก่อนการค่ะ แล้วเสร็จแล้วเราดูจากเซ็ตนะคะ ปรากฏว่าผลประกอบการของเขาอ่ะ ทุกตัวขาดทุนหมด ยกเว้นตัวรับซื้อหนี้ค่ะ รับซื้อหนี้กำไรมโหฬารเลยค่ะ ตอนนี้ก็คือหนี้เนี่ยลดลงจาก 3,000 กว่าล้านเหลือ1,000 กว่าล้านแล้ว ถามว่า ทำไมไม่ให้เราอะคะ ในเมื่อเราก็รอมา 5 ปีแล้วอะค่ะ
ยังไม่เคยได้จ่ายคืนเลยใช่ไหมคะจากบริษัท จากที่เราลงทุนไป
เราลงทุนเราได้ดอกเบี้ย 6.5 ถ้าดอกเบี้ยผิดนัด 14% แล้วรัฐบาลนะคะ เราได้ดอกเบี้ยมา 100% ต้องแบ่งให้รัฐบาล 15% ถูกไหมคะ แล้วรัฐบาลไม่ช่วยเราเลยอ่ะ น่าจะช่วยไหมกลตบอกว่าทำใจกับพี่ ขายไปเหอะ 40% ดีกว่าพี่มานั่งไฟ เสียเวลา แล้วไม่รู้จะได้หรือเปล่า
ทีนี้ถ้าเป็นความเชื่อมั่นในการลงทุนนะคะว่า
ตอนนี้คือพี่ไม่ซื้อแล้วค่ะ กลัวมากเลยค่ะ เจ๊เขามาก่อนการเลยค่ะพอหลังจากนั้นก็แบบมีทุกหุ้นก็จะตามเจ๊มาค่ะ ตอนนี้เจ๊รับซื้อ 40% คาดว่าเจ้าอื่นก็น่าจะเริ่มแล้วค่ะ
นี่มันสะท้อนอะไรบ้างคะขนาดเราซื้อหุ้นในบริษัทตลาดหลักทรัพย์ มีการโกงเนี่ยค่ะที่อยากแบบ เป็นบทเรียนให้นักลงทุนรายย่อยที่ถือหุ้นอะไรบ้างไหมคะ
ก็คิดเอาแล้วกันว่าตอนนี้ เราโดนผิดนัดตั้งแต่ปี 63 แล้วเสร็จแล้วตอนนี้คือ 5 ปีแล้ว ตอนนี้ก็มีคนเดินตามเจ๊มาเท่าไหร่แล้วคะ และคิดว่าหุ้นที่แบบว่าชื่อโนเนมแบบนี้ ใครจะมาล่ะคะ
ไม่มีความเชื่อมั่น
ความเชื่อมั่นจาก 100% เหลือ 0 แล้วค่ะ